อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ ให้เดานะคะว่าเราจะไปไหนกันนะคะ วันนี้นะคะ ก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ขวัญด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะ และวันนี้นะคะนี่เลยเรามาที่ damanekoh นะคะ ซึ่งมันก็เป็นสวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่เป็นจุดแลนด์มาร์คเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งหลายๆคนถ้ามาที่มากาลาฮิลส์นะคะ ต้องผ่าน damanekoh แน่นอนนะคะ แล้วทุกคนก็ต้องแวะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าใครผ่านมาแถวนี้ไม่แวะถือว่าพลาดมากนะคะ แล้วสวนสาธารณะนี้ก็คือบอกเลยนะคะว่าใหญ่มากนะคะ ซึ่งจุด เด่นๆของสวนสาธารณะนี้ก็คือนะคะ เดินไปจนสุดทางนะคะ ก็จะเจอวิวนะคะ ซึ่งเป็นวิวเมืองอิสลามาบัดนั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าสวยมากนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นวิวทะเลสาบนะคะ แล้วส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นวิวของไฟซอลมัสยิดนะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเห็นเป็นวิวเมืองอิสลามาบัดนะคะ ซึ่งเราก็จะมองเห็นได้ไกลมากสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ คือถ้าใครมาแล้วไม่แวะถือว่าพลาดมากนะคะ อันนี้คือวิวข้างหลังนะคะ พอขึ้นมาได้สูงสักนิดนึงแล้วเนี่ย มองกลับไปก็จะเห็นเป็นมากาลาฮิลส์ข้างหลังนะคะ ซึ่งบรรยากาศวันนี้เนี่ยคือบอกเลยว่าอากาศเย็นมากนะคะ ปีที่แล้วขวัญมาฝนตกนะคะ ส่วนปีนี้ลมแรงมากนะคะ คือลิงก็เยอะมากนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าลิงที่เนี่ยดุมากนะคะ ถ้าใครมาเนี่ยต้องระวังนะคะ ถ้าถืออาหารเดินกินมาเนี่ยมันมาแย่งแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ ไปค่ะเราเดินกันต่อนะคะ เฮ้ยกว่าจะไปถึงก็สั่นงักๆๆๆนะคะ ทุกคนนี่เลยวิวก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งขวัญมาเนี่ยพระอาทิตย์ก็ ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ ซึ่งแบบว่าวิวสวยมากนะคะ ได้บรรยากาศมากนะคะ ซึ่งแบบเห็นไหมทุกคน เห็นทะเลสาบอยู่ไกลๆ อันนี้คือฝั่งซ้ายนะ ฝั่งขวาตรงนี้ก็คือเห็นไหมถนนนะคะ วิวเมืองอิสลามาบัดนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าถ้ามีแสงแดดอยู่เนี่ย มันจะสวยมากนะคะ ซึ่งขวัญมาทีไรขวัญไม่เคยทันแสงแดดเลยนะคะ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนมาเที่ยวเนี่ย อย่าลืมแวะกันนะก่อนที่จะขึ้นไปร้านอาหารนะคะ ที่คนเขาชอบไปกันก็คือโมนานกับ ลามอนทนานะคะ ทุกคนเห็นไหมไกลๆนู่นก็คือไฟซอลมัสยิดนะคะ ซึ่งถ้าใครมาอิสลามาบัดถ้าไม่ได้มาไฟซอลมัสยิดก็เหมือนมาไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแวะนะคะ ถ้าใครได้มาเที่ยวเนาะ คือวิวพระอาทิตย์จะตกดินนะทุกคนคิดเอาแล้วกันบรรยากาศมันจะดีแค่ไหน แบบคือ <laughs> ขวัญก็บรรยายไม่ถูกนะคะ ซึ่งมันหนาวมาก อากาศเย็นมากนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยมือเย็นนะคะ ปากก็สั่นพูดไม่ได้เลยนะคะ คือแบบว่าต้องพยายามไม่ให้มือสั่นนะ คือแบบอุ๊ยคือทุกคนค่ะต้องมาสัมผัสเองกับวิวบรรยากาศแบบนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคนก็มาเที่ยวกันเยอะมากนะคะ มาจากต่างจังหวัดก็มีนะคะ คนในพื้นที่ก็มานะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้ที่สุดแล้วก็สะดวกที่สุดในการเดินทางนะคะ ทุกคนค่ะดูสามีอีฉันบอกว่าเธอถ่ายตรงนี้ให้หน่อย ถ่ายรูปตรงนี้ให้หน่อยโอ๊ยคือที่ให้ถ่ายดีๆไม่ถ่ายนะ จะถ่ายตรงนี้นะคะเฮ้ยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นร้านอาหารนะคะ ที่สมัยก่อนโน้นที่ขวัญเคย มานั่งทานนะคะ ซึ่งบรรยากาศดีมากแต่ว่าตั้งแต่มีโควิดเข้ามาปัจจุบันก็คือปิดถาวรนะคะ <laughs> ปิดถาวรไปแล้วนะคะ ซึ่งไม่เปิดเลยนะคะ ขวัญก็ไม่รู้ว่าเขาจะรีโนเวทใหม่หรือว่าเปิดขายใหม่หรือเปล่าขวัญก็ไม่รู้นะคะ ถ้าเปิดขายก็มีคนมานั่งกินอยู่นะดีนะคะ วิวดีนะคะ คนนั่งกินแน่นอนขายได้แน่นอนนะคะ ไปค่ะ เดินกลับกันนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่า <laughs> ขวัญก็แบบ มนุษย์ทองคำนะคะ พี่เขาก็อย่างนี้แหละไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ มีหลายคนด้วย แต่ถ่ายแค่คนเดียวนะคะ ทุกคนคะคือขวัญจะบอกว่าไม่ใช่แค่คนหนาวนะลิงก็หนาวด้วยเอาหลบกล้องนะคะ คือลิงมันนั่งหนาวอ่ะทุกคนดูสิ มันเอามือประสานกันอ่ะ มันเอามือนั่งประสานกันนะทุกคนค่ะ นะคะ แล้วเนี่ยอีพวกนี้ก็ไม่หนาวกันหรอกแย่งอาหารคนอื่นเขานะคะ นี่ทุกคนค่ะที่นี่นะคะ ก็จะมีพวกร้านป๊อปคอร์นนะคะ ร้านไอศครีมใครจะกินนะหนาวปานนี้ มีร้านโกลกาเปะนะคะ ร้านหลายอย่าง fruit chaat นะคะ มีถึงของชำรวยอันนี้คือพวงกุญแจนะพวงกุญแจปากกา มีชื่อนู่นนี่นั่นนะคะ เยอะเต็มไปหมด เป็นพวงเป็นพวงอยู่นะคะ ซึ่งแบบ ขวัญก็ไม่เคยซื้ออะเอาจริงๆถ่ายรูปเฉยๆถ่ายคลิปวิดีโอเฉยๆนะคะนะไปนะคะ ก็จะมีพวกเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆด้วยนะ เยอะเลยนะคะ ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยคือสำหรับเด็กๆก็คือเต็มไปหมดเลยนะคะ ถัดออกมาก็จะเป็นพวกร้านขายของฝากต่างๆนานาคือมีเยอะมากนะคะ มีทุกอย่างอะ <laughs> มีทุกอย่างนะคะ จนตาลายนะคะ หลายร้านมากนะคะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เนาะการค้าการขายของเขานะคะ หลังจากที่ <laughs> โควิดในประเทศปากีหมดไปนะคะ คือแบบทุกอย่างก็กลับมาคลึกครื้นเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคนเยอะมากนะคะ ทุกคนค่ะขวัญก็จะกลับแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาชมคลิปวิดีโอขวัญจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีจ้า